คุณแจ็คคุณแจ็คคุณร้องได้ไหมไก่จ๋า
โอ้ได้ครับไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครอันนี้เป็นเพลง เป็นแบบอาจารย์เลยอ่ะ
ใช่เพลงนี้เป็นคลาสสิกมากๆเลย
คลาสสิกเลยครับ
ไก่จ๋า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ คือเสียงคนปวดอุรา
คำจำกัดความที่ว่า ครูบ้านนอก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขห้าครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลขห้าของคุณก้าวและคุณอัพนะครับ เห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราครับ
ห้าสิบแปดนี่เลขสวยเลยเนาะมีโอกาสที่แบบเลขหก ก็ได้อยู่ หกสิบสาม
คุณเอกกี้หกสิบสามครับ
แอร์หกสิบเอ็ดค่ะ
คุณแอร์หกสิบเอ็ดครับมอริสครับ
แย่งเลขลิฟไปเลยงั้นลิฟตอบหกสิบสองก็ได้ครับ
มอริสหกสิบสองเอาคุณแจ็ค
คือคำว่าครูเนี่ยถ้าหกสิบเนี่ยเกษียณแล้ว
ใช่ไง
แต่คุณครูเนี่ย ยังสอนอยู่
อ๋อเหรอ
แต่กำลังจะเกษียณปีหน้า
อ๋อเหรอ
ก็เลยเป็นห้าสิบเก้าครับ
อ๋อห้าสิบเก้าอันนี้คุณไม่ได้ลอกเขาใช่ไหม
ลอกครับ
อ๋อลอกเขาใช่ไหม
แจ็คอยากรู้คุณครูเขาสอนวิชาอะไร
คณิตครับ
อ๋อสอนคณิตเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ภาษาไทย
อ๋อเหรอ
มีสองวิชานี้แต่ผมเคยติดรอเขาอยู่
อ๋อเหรอคุณเรียนกับคุณครูเขาด้วยเหรอ
ถ้าคุณยังไม่อยู่ผมก็พูดไปเรื่อยครับ
คุณก้าวและคุณอัพครับคุณตอบครั้งแรกห้าสิบแปดปีคุณเหลือตัวช่วยตัวสุดท้ายอยู่คือคนดัง
ใช่ครับ
ใช้นะครับเอาละมาดูคนดังคนนี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัศนีท่านนี้อย่างไร เรเน่รุสโซนะครับเกิดปีเดียวกันกับปรัศนีท่านนี้ครับ สิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบแปดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
หกสิบยังไงก็หกสิบ หกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบสองไม่มีทางที่จะห้าสิบ
กดเปลี่ยนคำตอบนะครับโอ้โหแหมปรึกษากันอยู่นานเลยทีเดียวจะเปลี่ยนจากห้าสิบแปดปีเป็น
หกสิบสามครับ
เออคุณปรึกษากันว่าเชื่อคุณเอกกี้หรืออะไร
ไม่เลยครับ
ว้าย โอ้โห
ไม่เป็นไรลูกแต่ว่า
ผมเอา
เลขเดียวพี่จ้ะ
พ่อของผมนี่แหละครับ
อ๋อเอาคุณพ่อตั้งเป็นเกณฑ์ไว้ อ่าแล้วเปรียบเทียบกับปรัศนีของเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหกสิบสามปีเอาละครับมาลุ้นกันปรัศนีหมายเลขห้าครับคุณอายุหกสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาครับขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
ครับ ชื่อปิยะตระกูลราชครับ
อ่าคุณอาปิยะตระกูลราชนะครับอายุ
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดปีครับ โอ้โหดีนี่ขยับขึ้นนะนี่ถ้าจะยืนห้าสิบแปดนี่คุณผิดเกือบเกือบสิบปีเลยทีเดียวเอาล่ะ คุณอาปิยะครับ ครูบ้านนอกนี่คือชื่อของภาพยนตร์ที่คุณอาปิยะเป็นพระเอกเรื่องแรก
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนั้นก็ได้รับรางวัลด้วย
ได้หลายรางวัลเลยครับ
โอ้โหหลายรางวัลเลยสร้างชื่อให้คุณอาปิยะเลย
ครับผม
นอกเหนือจากการเป็นพระเอกแล้วคุณอาปิยะยังมีโอกาสมาพากย์มวยด้วย
ใช่ครับ
ทำไมฮะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มาพากย์มวย
พอดีเป็นคน ชอบมวย
ครับ
พอดีวันนั้นก็ไปพัทยา ศึกอัศวินดำก็เปิดวันแรก
ครับ
ก็เลย เข้าไปพอดีคนพากย์เขายังมาไม่ทัน
ครับ
ก็เจ้าของรายการถามไถ่แล้วก็ชวนให้ไปพากย์ก็ลองพากย์ดู
และ มีอีกความสามารถที่คุณอาปิยะนี่ทำได้ครบถ้วนเลยคือการแต่งเพลง
ใช่ครับ
แต่งเพลงมาให้นักร้องใครบ้างฮะ
ให้เกือบหมดทุกคนแล้วแล้ว ล่าสุดก็มาแต่งเพลงละครให้ทางช่องเจ็ด
ครับ
ที่ได้รับรางวัลก็คือขุนเดช
อ่าขุนเดช
แล้วก็ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
อ่าโอ้โห
นักสู้พันข้าวเหนียวอะไรก็
นักสู้อ่า
สิบกว่าเรื่อง
แล้วฮะแล้วเพลงที่แต่งแต่งนี่รวมๆแล้วกี่เพลงฮะคุณอา
น่าจะห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าเพลงโอ้ศิลปินที่ร้องเพลงของคุณอามีใครบ้าง
สายันยอดรักสอนเพชร ที่เป็นลูกทุ่งทั้งหมดแอดคาราบาวอะไรพวกนี้
โอ้โห เรียกได้ว่าศิลปินดังๆหลายท่านก็คือร้องเพลงที่คุณอาปิยะเป็นผู้แต่งด้วย
ครับผม
และหนึ่งในเพลงที่แบบมีเรียกว่าคนจำได้มากๆเลยก็คือเพลงไก่จ๋า
ครับ
เพลงนี้ที่มาที่ไปยังไงฮะ
มันเป็นอุบัติเหตุของความรักครับ
เป็นอุบัติเหตุทางความรักโอ้โหนี่ต้องนักแต่งเพลงนะถึงจะใช้คำพูดแบบนี้ได้ อุบัติเหตุทางความรัก
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
เรื่องจริงครับ
คุณอาเอาเรื่องจริงมาแต่งเป็นเพลง
ครับผม
แสดงว่าคนชื่อไก่นี่มีมีจริง
มีตัวตนครับ
มีตัวตน
มีตัวตน
โอ้โหก็เลยเรียบเรียงเรื่องราวแบบนี้ออกมาแล้วมาร้องในสไตล์ของคุณ
ครับผม ครับ
สายัน
สไตล์ของมัน
เออคุณแจ็คคุณแจ็คคุณร้องได้ไหมไก่จ๋า
โอ้ได้ครับไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครอันนี้เป็นเพลง เป็นแบบอาจารย์เลยอ่ะ
ใช่เพลงนี้เป็นคลาสสิกมากๆเลย
โหเป็นแบบคลาสสิกเลยครับผม
อ่าและนี่คนแต่งนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับแต่งมาจากเรื่องจริง
สุดยอดเลยพี่
ครับผม
นะครับเอาล่ะเอ๊ะร้องเราฟังสไตล์คุณสายันร้องวันนี้คุณอาปิยะมารายการของเราเพลงนี้ในฐานะที่เป็นคนแต่ง เคยไปร้องแบบให้ใครฟังไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่เคย
ไม่เคยเลยวันนี้ให้เกียรติร้องในรายการเราหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ครับผม
ได้นะฮะเอาล่ะงั้นเราไปฟังเพลงไก่จ๋าจากคุณอาปิยะตระกูลราษฎร์ครับ
ไก่จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุราจึงร้องครวญหา ไก่จ้าหลบหน้าไปไหน ไก่จ้า ขอเพียงห่างตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนจึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า ไก่จ้าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี